สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการ Export ไฟล์นะครับ ให้เป็นไฟล์ชนิดอื่นที่เป็นไฟล์ bitmap หรือ vector นะครับ ที่จะนำไปใช้กับไฟล์ไฟล์อื่นที่ไม่ใช่โปรแกรม CorelDRAW นะครับ อันนี้เราก็จะใช้คำสั่งไฟล์นะครับ แล้วก็กด export export ปุ๊บมันจะมีให้เราตั้งชื่อนะครับ เราก็กด export ได้เลย ทีนี้ถ้าเราต้องการ export เฉพาะบางส่วนเดี๋ยวผมจะกด export ให้ดูนะครับ มันจะมีรูปขึ้นมาว่ามันจะ export ออกไปทั้งทั้งแผ่นเลยที่เราทำไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการ export ออกไปเฉพาะบางส่วนนะครับ อย่างเช่นผมจะใช้ ผมจะเอาเฉพาะ key เอฟ สิบเอ็ด รูป key เอฟ สิบเอ็ด export ไปเป็น เอ็น พี จี นะครับ ผมกดไฟล์แล้วก็ select ไว้ก่อนแล้วกดไฟล์แล้ว export เขาจะมีตัวให้ติ๊กคือ select selected only นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กนี่มันก็จะ export ไปทั้งหมด ถ้าเราติ๊กมันจะ export เฉพาะตัวที่เราเมื่อกี้จับไว้นะครับ นี้ผมกดเป็น key เอฟ สิบเอ็ด ผมจะ copy เขาได้ export ไปเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ ไปใช้กับเว็บไซต์ export เห็นไหมครับ มันก็จะส่งออกไปเฉพาะรูปนี้รูปเดียวนะครับ กดโอเคว่าจากนั้นก็ทำคีย์อีกคีย์หนึ่งไฟล์ export select key เอฟ สิบสอง export โอเคเฮ้ยไม่ใช่ เอฟ สิบเอ็ด ถอยถอยไฟล์ export selected key เอฟ สิบเอ็ด export yes อันนี้เมื่อกี้ทับไป อันนี้เราไฟล์ export แล้วก็เป็น key เอฟ สิบ โอเค แล้วก็อันนี้ผมไฟล์ export key เอฟ สิบสอง อย่าลืมกด selected นะครับ ก็คือส่งออกเฉพาะไฟล์ของตัวที่เราเลือกไว้เท่านั้น โอเค เรียบร้อยครับ